บ่ยอม
ยอมหรือยังครับ
ยอมไป
โอ้ ตายเลย
บ่ยอม
โอ้ย พ่อก็หนักตัวลูกเอ้ย โอ้ อ้าว ตอนนี้สองรุมหนึ่งแล้วนะเนี่ย ดูสิ โอ้ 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 โอ้
ยอมไป
พ่อยอมหรือยัง พ่อยอมหรือยัง ไหนดูสิ หัวเราะอะไรครับนี่ ฮะ หนูหัวเราะอะไร
เอาไป
เอากางเกงเลย
ยอมไป
ยอมแล้ว
ยอมไป
ยอมแล้ว
พอแล้ว
ตาย เจ็บบาดเลย เอาขึ้นบ้างบาดเลย เอาขึ้นบ้างบาดเลย ลิ้นไว้ให้กับมัน ดึง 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 หลาว ดึง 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 ดึง
โอ้ โอ้
บ่ได้เก่งตัว
พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว